And that could set him on his way. Up he goes! United! Manchester United take... Looking to set free a runner. Now the finish! And here's Gnabry. And he's whipped he right in! They are get even more threatening. Oh, what in with a header! Manchester United! The breakthrough strike! Coming.
That was well played, well stopped.
That's beautifully weighted. Real chance! United take the lead.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
Good spot, he's seen the run. Oh, that's fabulous. Cristiano Ronaldo! Is unapologetically persistent. It's terrific header. Cristiano Ronaldo! Looking forward to the break after some very good work in the first forty-five minutes. That is a shot goal!
If they want to counter, they could do with more speed.
And it's Cristiano Ronaldo. He's had a shot!
สวัสดีครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมอัพค่าพลัง Cristiano Ronaldo ร่าง Big Time ที่เพิ่งเข้ามาให้เราสุ่มในวันนี้นะครับผมวันจันทร์เนาะ ก็ Big Time โรนัลโดนะครับผมร่างนี้ค่าพลังเนี่ย ดีนะครับผมดูโอเคเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับผมแล้วก็มีหาช่องจบสกอร์แล้วก็ค่าโขกเข้าโหม่งเนี่ยถือว่าโอเค ติดอยู่นิดเดียวคือค่าครองบอลเนี่ย อาจจะน้อยนะครับผมสีเขียวก็ถือโอเคแหละแต่ผมอยากได้มากกว่านี้เนาะเป็นถึง Big Time Big Time เนี่ยผมมองว่าค่าพลังเนี่ยควร over เนาะแต่พี่โคเขาให้มาอ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมมีให้เราสุ่มก็ดีแล้วนะครับผมของโรนัลโดนะครับผม อ่าโรนัลโดร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ยืนกองหน้าโดยสมบูรณ์นะครับผมก็สไตล์เนี่ยจะเป็น goal poacher แล้วก็ตำแหน่งที่ยืนเนี่ยจะสามารถเพิ่มตำแหน่งปีกขวาปีกซ้ายแล้วก็ เอส เอส ได้นะครับผมเห็นไหมเขียวอ่อนเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับผม แล้วส่วนสูงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผมก็ถือโอเคแหละสามารถโขกแล้วก็โหม่งได้โรนัลโดเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมที่ ลูกกลางอากาศเนี่ยค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นร่างอื่นๆหรือว่าพวกร่างเก่าๆเนี่ยก็ยังสามารถโขกแล้วก็โหม่งได้ดีนะครับผมซึ่งร่างนี้เนี่ยเขาให้สกิลพิเศษโหม่งมาด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็มีอาอายุอยู่ที่ สี่สิบ ปีอ่าค่าพลังไม่ได้เวอร์ก็น่าจะอายุ สี่สิบ ปีแหละอายุเยอะนะครับผมถนัดเท้าขวาสองเท้าจะเป็น very high นะครับผมก็ยิงหรือว่าจ่ายได้สองเท้านะครับผม เรามาพูดถึงสกิลสกิลนะครับผมจะมี สิบ สกิลมี สอง สกิลพิเศษด้วยนะครับผมคือดีนะครับผมเหมือนกับ Pelé เลย อ่าสกิลแรกจะเป็นสกิลจบสกอร์ถ้ายากมีสกิลกัปตันซิตี้ Fighting Spirit มี First Time Shot ยิงจังหวะแรกมี Heading สกิลโหม่ง และแรง Curler ยิงปั่นและ Shooting สองไกลสกิลพิเศษเป็นสกิล Phenomenal Finishing เป็นจบสกอร์ถ้ายากประมาณแบบพวกเอี้ยวตัวยิงหรือว่าตีลังกายิงเนี่ยมีโอกาสยิงเข้ามากขึ้นแล้วก็คมขึ้น Bullet Header เป็นสกิลพิเศษนะครับผมเป็นสกิลโหม่งก็ทำให้เราโหม่งดีขึ้นกระโดดหรือว่า อ่าโหม่งได้แรงขึ้นอ่ะประมาณนั้นนะครับผมถ้านับดูเนี่ยมันจะมีเก้านะครับผมในแอปแต่จริงๆมันมีสิบสกิลนะมันหายไปสกิลหนึ่งคือสกิลชนะบอลทางอากาศนะครับผม ดู boost ประจำตัวครับผม boost ประจำตัวเนี่ยจะเป็นของ striker จะบวกสามเลยนะครับผมมีหาช่อง ball control จบสกอร์แล้วก็ speed ต้นนะครับผมที่เพิ่มเข้ามา ส่วนการอัพค่าพลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัพค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดก่อนนะครับผมซึ่งค่าพลังหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสามช่วงนะครับผมช่วงแรกคือธรรมดาช่วงสองคือเน้นครองบอลช่วงสามคือเน้นโขกหรือว่าเน้นโหม่งนะครับผมมีสามส่วนนะครับผมสำหรับการอัพค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดเรามาดูสายธรรมดานะครับผมธรรมดาเนี่ยคือค่าครองบอลไม่ได้เยอะนะครับผมเราจะเน้นจบสกอร์แล้วก็ความเร็วอย่างเดียว อ่า boost ที่ใช้เนี่ยจะเป็นของ striker การอัพนะครับผมเราจะกด auto ไปเลย auto เนี่ยก็สามารถทำหนึ่งร้อยเจ็ดได้นะครับผมแล้วค่าพลังเนี่ยก็ดูดีด้วยโค้ชนะครับผมที่ต้องใช้เนี่ยคือเล่นได้แทบจะหมดนะครับผมก็พวกสอง boost เนี่ยเล่นได้แทบจะหมดเลยนะครับผมอโมริมอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมอาร์เตต้าอย่างเงี้ยอ่า อินซิกี้ เบคเคนบาวเออร์นะครับผมแล้วก็ ยวนครับก็ทำได้นะครับผมสำหรับค่าพลังของโค้ชเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเก้าเห็นไหมทำหนึ่งร้อยเจ็ดได้นะครับผมยวนครับ แล้วก็มีใครอีกอะคนนี้ก็ทำได้นะครับผมค่าพลังหนึ่งร้อยเจ็ดคือดีนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมโค้ชเม็ดเดียวก็สามารถทำหนึ่งร้อยเจ็ดได้นะครับผมอย่างเช่นชาบี้อลอนโซทำได้นะครับผมค่าพลังหนึ่งร้อยเจ็ด อ่าเห็นไหม boost ของ striker นะครับผมมันจะบวกความเร็วต้นมานะครับผมเป็นเก้าสิบห้า ทั้งร่างเก่าร่างใหม่เนี่ยเล่นได้นะครับผมค่าพลังหนึ่งร้อยเจ็ดเหมือนกันนะครับผมเห็นไหม แล้วก็มีคนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผม มีใครอีกเอ่ยคนนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผม น่าจะหมดแล้วล่ะมีประมาณ สามสี่ คนนะครับผมของโค้ชเม็ดเดียวนะครับผม อ่าอันนี้ทำไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่ามีประมาณ สามสี่ คนเนาะ มีอ่าคนนี้ มีมีอลอนโซแล้วก็มีชาบี้นะครับผมที่สามารถทำค่าพลังหนึ่งร้อยเจ็ดได้ของสาย auto นะครับผมต่อไปเรามาดูสายของการครองบอลนะครับผมที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะค่าพลัง นี่นะครับผมจะเป็นสายที่เน้นครองบอลของค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมผมให้ ball control เนี่ยมาแปดสิบเก้า dribbling แปดสิบแปดแล้วก็ tight possession เป็นแปดสิบห้าแล้วค่าพลังยังเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมโค้ชที่ใช้นะครับผมจะใช้ได้สองคนเท่านั้นคืออินซิกี้กับเบคเคนบาวเออร์นะครับผมที่สามารถทำค่าพลังหนึ่งร้อยเจ็ดได้ของสายนี้ความเร็วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ดยิงแรงยังคงเป็นเก้าสิบสี่จัมป์นะครับผมกับค่าโหม่งเนี่ยยังเป็นเก้าสิบเอ็ดก็สามารถโขกกับโหม่งได้นะครับผมเก็บสกอร์เป็นเก้าสิบ สี่ แล้วค่าหาช่องก็เป็น เก้าสิบห้า นะครับผมก็ถือว่าโอเคเนาะถ้าใครจะเพิ่ม skill พวกครองบอลเนี่ยแนะนำนะครับผมเล่นสายนี้ได้ค่าพลังก็ตันร้อยเจ็ดสวยๆด้วยแต่ต้องมีโค้ชนะย้ำว่าต้องมีโค้ชอิซิกี้กับเบเคนเบเคนบอเออร์เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับผมอยากจะได้พวกค่าครองบอลนะครับผม ball control อย่างเงี้ยเป็น เก้าสิบ ไปเลยเนี่ยผมก็สามารถพาปรับได้ แต่นะครับผมแต่ต้องใช้โค้ชแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือเบเคนบาวเออร์นะครับผมที่สามารถทำค่าพลังร้อยเจ็ดได้โค้ชคนอื่นไม่สามารถทำได้นะครับผมการปรับเนี่ยเราก็ลดตรงนี้นะครับผมไอ้ speed ต้นเนี่ยออกเหลือสิบแล้วมาเพิ่มค่า dribbling ครับผมค่าพลังก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดแบบสวยๆแล้วได้ค่า ball control มาเป็นเก้าสิบเอ็ดนะครับผม dribbling เนี่ยเสียดายที่ไม่เป็นเก้าสิบ แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะ dribbling เป็นแปดสิบเก้านะครับผม tight version เป็นแปดสิบเจ็ด ส่วนค่าอื่นๆเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมจบสกอร์เก้าสิบสี่หาช่องจะลดหนึ่งแต้มแล้วก็การอออกตัว speed ต้นก็ลดไปหนึ่งแต้มนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรยังถือว่าเล่นได้สำหรับสายนี้ถ้าใครอยากจะได้ค่าครองบอลสวยๆแล้วก็ค่าพลังตาร้อยเจ็ดสวยๆด้วยนะครับผมก็เล่นสายนี้ได้ครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นสายโหม่งนะครับผมสายนี้เนี่ยค่าพลังก็ตันร้อยเจ็ดได้เหมือนกันนะครับผมส่วนค่าพลังด้านในนะครับผมความเร็วโอเคนะครับผมยิงแรงก็โอเคจ้ำนะครับผมแล้วก็โหม่งเนี่ยสูงเลยนะครับผมเก้าสิบหกแล้วก็มีโหม่งด้วยเป็นเก้าสิบหกค่าแข็งแกร่งเนี่ยจะเป็นเก้าสิบก็ถือว่าเบียดกับคู่แข่งได้ค่าครองบอลเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยเนาะจะอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบสองแล้วก็แปดสิบสี่นะครับผมก็เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาค่าจบสกอร์เก้าสิบห้าหรือว่าจะเอาค่าหาช่องเก้าสิบห้านะครับผมก็ลดค่าจบสกอร์หนึ่งแต้มได้นะครับผมแล้วมาเพิ่มตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่าพลังร้อยเจ็ดนะครับผมก็เลือกเอาเนาะว่าอยากจะได้ ค่าหาช่องเก้าสิบห้าหรือว่าอยากได้ค่าจบสกอร์เก้าสิบห้านะครับผม โค้ชที่ใช้ได้จะมีอยู่สองคนคือเบเคนบาวเออร์กับอิซิกี้นะครับผมที่สามารถทำค่าพลังร้อยเจ็ดได้ของสายนี้นะครับผมคือดีนะสายนี้เล่นได้นะครับผมโหดมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศหรือว่าลูกจบสกอร์ลูกคมนะครับผมทำได้หมดเลย ต่อมานะครับผมจะยังคงอยู่ที่เน้นค่าโหม่งอยู่นะครับผมก็ boost ที่ใช้เนี่ยจะเปลี่ยนจากอิน จะเปลี่ยนจาก striker เป็น เอเรียลนะครับผม boost ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถทำค่าพลังตันร้อยเจ็ดได้แถมค่าพลังเนี่ยคือดีด้วยนะครับผม เรามาดูค่าพลังครับผมหาช่องจะอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับผมความเร็ว speed ต้น speed ปลายอยู่ที่เก้าสิบแล้วก็เก้าสิบสามมียิงแรงอยู่ที่เก้าสิบห้าค่าจ้ำกับค่าโหม่งเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบหกค่าแข็งแกร่งก็เป็นเก้าสิบนะครับผมค่าจบสกอร์จะอยู่ที่เก้าสิบสี่โค้ชที่ใช้ต้องใช้เบเคนบาวเออร์เท่านั้นนะครับผมถึงจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมอีซิกี้เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะว่าทำได้ไหม อินซิกี้ก็ทำได้นะครับผมค่าพลังดีนะครับผมด้วยแล้วก็พวกอื่นๆก็ทำไม่ได้แล้วนะครับผมมีแค่อินซิกี้แล้วก็เบเคนบาเออร์เท่านั้นนะครับผมที่สามารถทำค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดได้ของสายนี้ ก็ถ้าใครสุ่มได้ boost โอเรเอลเนี่ยคือไม่ต้องตกใจสามารถเล่นได้นะครับผม boost ตัวนี้แถมค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดด้วยคือดีมากๆนะครับผมสำหรับสายนี้ถ้าใครนะครับผมอยากจะเน้นโขกเน้นโหม่งแนะนำครับผมสายนี้ตอบโจทย์ค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดด้วยนะครับผมสำหรับสายนี้ ต่อมานะครับผมสายนี้เนี่ยเป็นสายธรรมดานะครับผมก็จะเน้นการจบสกอร์อย่างเดียวนะครับผมถ้าใครนะครับผมสุ่มได้ boost ของ shooting ก็สามารถปรับค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดได้นะครับผมก็ตามหน้าจอเลยนะครับผมสำหรับการอัพเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญโค้ชที่ใช้ได้เนี่ยจะมีอยู่สามคนนะครับผมคือคนนี้ เบคเคนบาวเออร์แล้วก็มีอินซิกี้นะครับผมที่สามารถทำค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดได้ของสายนี้สายนี้นะครับผมเราจะเน้นจบสกอร์อยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมแล้วก็มี heading เก้าสิบ jump เก้าสิบความเร็วนะครับผมก็ดูโอเคอยู่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองยิงแรงอยู่ที่เก้าสิบห้าหาช่องเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับผมก็ถือโอเคแล้วครับผมสำหรับสายนี้ถ้าใครอยากจะเน้นการจบสกอร์เน้นซัดตุ้มซัดตุ้มอย่างเดียวเนี่ยแนะนำสายนี้ตอบโจทย์ครับผมหรือถ้าใครนะครับผมอยากจะได้อ่า ลูกตั้งเตะเก้าสิบเนี่ยก็ทำได้แค่เปลี่ยน boost เป็นของฟรีคิกครับผมแต่ค่าพลังเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกไม่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมถ้าเปลี่ยนเป็น boost ของฟรีคิกเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับผมความโค้งเนี่ยก็อยู่ที่แปดสิบเก้านะครับผมแล้วก็มีตั้งแต่อยู่ที่เก้าสิบก็เน้นนะครับผมถ้าใครทำฟาวตรงนี้คู่แข่งทำฟาวตรงนี้เราก็สามารถเตะฟรีคิกได้ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่ามันบวกเก้าสิบโรนลโดเนี่ยลูกฟรีคิกเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะอ่ะต่อไปครับผม boost ต่อมานะครับผมเป็น boost ของ ball carrying นะครับผม boost ตัวนี้เนี่ยเราก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาบวกการครองบอลผมก็เพิ่มการครองบอลมาให้เป็นสีเขียวสวยๆแปดสิบห้าแล้วก็แปดห้า แปดสามนะครับผมก็คือดีหาช่องเป็นเก้าสิบห้าความเร็วนะครับผมยังถือว่าโอเคแล้วก็มียิงแรงกับค่าจัมป์กับค่าโหม่งเนี่ยก็ยังถือว่าโขกกับโหม่งได้จบสกอร์เป็นเก้าสิบสามแล้วก็มี balance อยู่ที่แปดสิบสี่นะครับผมสายนี้เนี่ยถ้าเราใช้ skill อ่า double touch เก่งเนี่ยคือดีนะเพิ่ม skill ครองบอลเข้าไปนะครับผม sole control double touch หรือว่า Marseille turn อย่างเงี้ยชอบ skill ไหนก็ใส่เข้าไปนะครับผมเราจะได้ครองบอลหลบคู่แข่งได้อย่างเช่นพวก double touch แล้วก็ยิงเลยอย่างเงี้ยถ้าใครเล่นชินเนี่ยควรเพิ่มนะซึ่งสายนี้นะครับผม boost ของฟรีคิกเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับผมเพราะว่า boost ตัวฟรีคิกเนี่ยมันบวกจบสกอร์มาให้นะครับผมแล้วก็บวกความโค้งมาให้ก็คือดีเหมือนกันนะครับผมถ้าเล่นของอ่า boost ฟรีคิกของสายนี้นะครับ แถมตัว boost ของฟานตาซิต้าก็ยังเล่นได้เพราะว่าฟานตาซิต้าเนี่ยเขาบวกการครองบอลมาให้นะครับผมก็จะดีเลยเป็นแปดหก แปดห้าแล้วก็มีค่าจบสกอร์นะครับผมเป็น ที่บวกมาให้ด้วยนะครับผมเป็นเก้าสิบสี่เหมือนกันนะครับผมก็คือดีแหละเพราะว่าอ่าพวกค่าครองบอลพวกค่า balance พวกค่าจบสกอร์เนี่ยมันบวกมาให้เนี่ยก็คือว่าเล่นได้นะครับผมก็คือดีแล้วนะครับผมสำหรับ boost ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับผมจะเป็นสายแปลกนะครับผมสายนี้เนี่ยจะเน้นค่ายิงแรง Kicking Power หนึ่งร้อย นะครับผมสายนี้เนี่ยจะเน้นยิงไกลยิงแรงอย่างเดียวนะครับผมเห็นไหม ค่าพลังยิงแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยความเร็วเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับผม speed ปลาย speed ต้นเก้าสิบเอ็ดแล้วก็มี ค่าจัมป์ค่าโหม่งอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดค่าจบสกอร์อยู่ที่เก้าสิบสามนะครับผมก็เน้นยิงแรงนะครับผมสายนี้ถ้าใครชอบนะครับผมก็สามารถเล่นได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับสายนี้เน้นยิงเน้นยิงแรงยิงไกลอย่างเดียวนะครับผมของโรนัลโดนะครับผมร่างนี้ ต่อมานะครับผมจะเป็นสายสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเป็นสายของ boost เทคนิคนะครับผมก็ผมเพิ่มค่าครองบอลมาให้เป็นเก้าสิบนะครับผม ball control กับ dribbling เนี่ยเป็นเก้าสิบแล้วก็มี tight possession เป็นแปดสิบเจ็ดค่าความเร็วเนี่ยก็เก้าสิบเอ็ดแล้วก็เก้าสิบยิงแรงเก้าสิบสี่จัมป์กับโหม่งเป็นเก้าสิบเอ็ดจับสกอร์เป็นเก้าสิบสองหาช่องเป็นเก้าสิบสามนะครับผมสายนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเน้นการครองบอลนะครับผมหรือเอาไปยืนปีกนะครับผมก็เลือกเล่นสายนี้ได้โค้ชที่ใช้เนี่ยก็เลือกเล่นได้เลยค่าพลังจะเป็นหนึ่งร้อยหกนะครับผม อ่าเห็นไหม หนึ่งร้อยหกนะครับผมถ้าใช้โค้ด แต่จะมีบางโค้ดนะครับผมไม่เป็นหนึ่งร้อยหกนะครับผมก็พวกโค้ดเม็ดเดียวแหละนะครับผม อ่าเห็นไหมหนึ่งร้อยห้านะครับผมอลอนโซอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยห้านะครับผมโค้ดเม็ดเดียวทำหนึ่งร้อยหกไม่ได้นะครับผม แต่โค้ดสองเม็ดเนี่ยคือทำได้นะครับผมสำหรับค่าพลังตันหนึ่งร้อยหก อ่ายวนครับนะครับผม อ่าเห็นไหม โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วย กดไลค์กดใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็บ๊ายบาย
And that could set him on his way. Up he goes! United! Manchester United take... He's looking to set free a runner. Now the finish! And here's Gnabry. And he's whipped, he rises! They are get even more threatening. Oh, what? In with a header! Manchester United! The breakthrough strike! Coming.
That was well played, well stopped.
That's beautifully weighted. Real chance, United!